อันนี้ก็ได้เครื่องโกนหนวดมาตัวหนึ่งก็ใช้งานไม่ได้ เดี๋ยวจะตรวจเช็คเบื้องต้นดูว่าเกิดจากอะไร ก็อันดับแรกก็ลองเสียบชาร์จดู เสียบชาร์จไฟไม่เข้า ส่วนมากพวกนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็ส่วนมากก็จะเป็นอยู่แค่ เกิดจากการปล่อยให้แบตหมด แบตหมดเกลี้ยงเลย พอแบตหมดเกลี้ยงปั๊บก็จะทำให้ชาร์จไม่เข้า เพราะอะไร เพราะไม่มีไฟเลี้ยงระบบวงจร แกะพวกนี้ก็จะแกะ ดู พอไม่มีไฟเลี้ยงระบบวงจรก็จะเกิดจากการทำให้ชาร์จไม่เข้า แกะแค่นี้ไม่มีอะไรมากมาย ตัวนี้ถ้าไปซื้อใหม่ก็ตกอยู่ในราคาประมาณ 2,000 กว่า ตัวนี้ สามใบมีด จะถอดน็อตออก เดี๋ยวจะแกะให้ดูว่าระบบภายในเป็นยังไง ภายในก็จะมีน็อตสองตัว อันนี้ถ้าเรารู้พื้นฐาน เข้าใจมันแล้วมันก็จากแทนที่เราจะต้องเปลืองเงินซื้อบ่อยๆ เราก็ทำใช้ได้อีกนานเนิ่นนานนะ ไม่ต้องไปสูญเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ ทั้งๆที่ว่าของมันยังใช้ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นกิ๊บ กิ๊บเราค่อยแกะ เดี๋ยวกิ๊บมันจะฉีก เนี่ยปั๊บแกะออกมา มีแค่เนี้ย แก้ว มิเตอร์ ไม่ค่อยจะดี ก็ เก่าแล้ว เดี๋ยวเช็คดูว่าอันไหนขั้วบวกไหนขั้วลบดูว่ามีกระแสไฟอยู่เท่าไหร่ มีไม่ถึง1โวลต์ ตัวด้านล่างคือขั้วบวกตัวด้านบนคือขั้วลบ พอมีไม่ถึง1โวลต์ปั๊บผมจะใช้เครื่อง กระตุ้นแบบพิเศษ ก็ เป็นเครื่องไทยประดิษฐ์ ตัวนี้ผมทำไว้สำหรับเช็คโทรศัพท์เมื่อกี้เช็ค ด้านล่างก็คือขั้วบวกด้านบนคือขั้วลบ เช็คเพื่อความมั่นใจ 0.52 โวลต์ อันนี้ผมจะใช้ กระตุ้นแบบ ชาร์จเร็ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20แค่นี้ ก็น่าจะ เช็คตรงไหนมีไฟเดียว แค่นี้ ถือว่ามีไฟละใช้งานได้ พอกระตุ้นเสร็จปั๊บผมจะเอา มิเตอร์มาเช็คดูใหม่ว่า เมื่อกี้ 0.53 ตอนนี้จะขึ้นมาเป็นกี่โวลต์ มิเตอร์หลับซะละ ตอนนี้มิเตอร์ตัวนี้ของผมไม่ค่อยดีมันใกล้จะถึงเวลาอันควรละ ตอนนี้โวลต์ขึ้นมาจาก 0.9 จาก 0.53 มาเป็น 2.96 ก็แบตตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 3.7 ผมก็จะประกอบเข้าลงโครงเหมือนเดิม ประกอบ ก็ไม่มีอะไรมากมาย ก่อนจะประกอบก็ลืมขันน็อตตัวไหน ก็ พยายามทำใจเย็น ทำใจร้อนมันจะอย่างนี้แหละก็ลืม พอลืมขันน็อตตัวไหนปั๊บก็จะมีปัญหา เดี๋ยวเขาจะบอกว่าพี่ไทยทำเกินอีก จะรื้อจะถอดแต่ละตัวแล้วก็ให้คอยสังเกตดู เพราะว่า อุปกรณ์บางชิ้น ความยาวของตัวน็อตจะไม่เท่ากัน ถ้าพอเราใส่ ผิดก็อาจจะทำให้ วงจรเสีย อย่างพวกโทรศัพท์ อย่างเช่นโทรศัพท์ iPhone อย่างเงี้ย เมื่อก่อนผมก็เคย ซ่อมนะเคยซ่อมเคยแกะเล่นอยู่ iPhone มีปัญหาพวกจอแตก เปลี่ยนจอผมก็เปลี่ยนแค่ไม่กี่ตังค์ ซื้ออะไรมาทำเอง จอเสียทัชสกรีนเสียอย่าง มีปัญหามาแล้วก็ แกะเอง แต่ของ iPhone มันจะมีน็อตสั้นน็อตยาว ถ้าเราใส่น็อตผิดตัวปั๊บก็จะทำให้ น็อตไปแทงโดนแผงวงจร แล้วก็เกิดการช็อตได้ ก็ นั่นแหละ ถ้าเรายังไม่มั่นใจก็ให้เรา แยกน็อตไว้แต่ละตัว แยกไว้ เขียนไว้ว่าน็อตจุดแต่ละจุดแต่ละจุดอยู่ยังไง จากชาร์จไม่เข้าตอนนี้ 0% ก็เริ่มชาร์จ สักพักหนึ่งก็ ชาร์จสักพักหนึ่งก็ใช้การได้ละ แต่เนี่ยเราก็ดูทิศทางมันอยู่ทิศทางไหนปั๊บแล้วก็ปิดไว้มันเลย รอชาร์จทิ้งไว้สักพัก ให้มันได้สัก 1% 2% ก็จะเทสเครื่อง แต่แค่นี้ก็รู้ละโอเคใช้ได้ จากราคา 2,000 กว่าก็เหลืออยู่แค่ 20 กว่าบาท ไม่ดีได้มาจากร้าน ขายของเก่า เจอก็เก็บมา ถ้าเรารู้จัก ประยุกต์รู้จักดัดแปลงก็ ทุกวันนี้อะไรอะไรก็ต้องประหยัดเพราะว่าค่าใช้จ่ายเยอะทุกวันนี้ รายรับ ยังคง